นิตนวดหน้าค่ะ มาเก็บงานให้น้องเป็นครั้งที่4นะคะ เคยทำกันมาแล้ว3ครั้งค่ะ ครั้งที่4มันจะเป็นอะไรที่ง่ายนะคะ เพราะเราเคยทำงานกันมาแล้ว นิดอยากลองให้คุณเปิดใจดูศาสตร์ของนิดบ้างนะคะ เผื่อจะมีทางออกให้คุณค่ะ
คุณคงจะพอจำน้องได้เนาะน้องทำมาแล้ว3ครั้งค่ะนะคะ ครั้งนี้คือการเก็บงานรายละเอียดเล็กๆน้อยๆค่ะ ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าน้องหน้าเริ่มได้รูปคอเหนียงค่ะ เริ่มเข้าที่ค่ะนะคะ การทำงานไม่ใช่ว่าครั้งเดียวแล้วมันจะได้ผลหรือ2ครั้งจะเต็มร้อยมันต้องเก็บงานรายละเอียดไปเรื่อยๆค่ะนะคะ เพราะว่าโดยอายุโดยวัยของเรามัน เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ การทำงานมันก็เลยต้องกระชับขึ้นไปเรื่อยๆค่ะนะคะสครับเซลล์ที่เสื่อมสภาพค่ะนะคะ สังเกตไหมคะรูปหน้าของน้องจะได้หน้าได้รูปมากนะคะในรูปหน้าแล้วก็ มามาร์กกาแฟทิ้งไว้ค่ะนะคะ ประมาณ20 นาทีค่ะ กาแฟจะช่วยผลัดเซลล์ผิว ที่เสื่อมสภาพค่ะ แล้วก็เม็ดสีผิวที่เข้มค่ะฝ้ากระนะคะ รอยด่างดำมาล็อกทิ้งไว้ค่ะนะคะ ล็อกเพื่อให้หน้าได้รูป ถ้าจะล็อกต้องอบให้ได้ที่ก่อนนะคะ แล้วก็มาลอกทิ้งค่ะ เซลล์ที่เสื่อมสภาพแล้วก็
เจ็บนิดนึง
สิวเซียนค่ะนะคะที่อยู่บนผิวหน้าที่ไม่พึงประสงค์อะค่ะ
ไม่งั้นหนูก็ไม่ได้ทำอีกนาน
เอาออกให้หมดเพื่อให้หน้ากระจ่างใสค่ะนะคะ
ไม่อยากให้หน้าหนูโทรม
แล้วก็จะบำรุงตัวไหนมันก็
งวดนี้
จะมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นค่ะ
ดูสิวเซียนที่หน้าฉันดิ หาย
พอลอกเสร็จแล้วเราก็จะมา ปั่นไข่ขาวน้ำผึ้งนมสดค่ะ เพื่อให้หน้าได้ปิดรูขุมขนแล้วก็ให้หน้ากระชับค่ะนะคะ มาร์กด้วย แตงกวาแช่เย็น เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ มาปั่นหน้าให้เข้ารูปอีกครั้งโดยใช้เจลแช่เย็นค่ะนะคะ ลูกค้าขาเวลาอบ สมุนไพรแล้วไขมันมันเหลว เราต้องใช้วิธีการปั่นเจลค่ะ ปั่นเจลเพื่อให้หน้าเข้ารูป นิดมั่นใจว่าหน้านี้เปลี่ยนแปลงมากนะครั้งแรกกับครั้งที่4นี่เปลี่ยนแปลงเยอะค่ะนะคะ โดยหน้าไม่ได้รูปเลยนะคะ และไขมันอยู่ไม่อยู่กับที่ค่ะนะคะ ปั่นวิตามินค่ะ นี่จะทำน้องไม่แรงนะคะ เพราะน้องมีปัญหาเรื่องฟันก็เลยทำนวดเบาๆค่ะนะคะนวดเบาๆเพื่อให้หน้าเข้ารูปนะคะ เดี๋ยวจะถามว่าทำศัลยกรรมมาหรือว่าผ่าตัดอะไรมาที่ปากมาทำได้ไหมทำได้ค่ะ แต่ก็ ต้องเว้นตรงนั้นไว้ค่ะ ให้เบาที่สุดค่ะนะคะ พยายามปั่นให้ไขมันแค่ปั่นไขมันให้เข้ารูปนะคะ เพราะว่าเรา อบได้ที่ไขมันเหลว พองานเสร็จครั้งที่4คุณลองเปรียบเทียบดูนะคะ ว่าน้องเปลี่ยนแปลงได้มากน้อยแค่ไหน ขอบคุณน้องมากค่ะ ที่ไว้วางใจช่างบ้านๆอย่างพินิจให้ดูแลมาตลอดค่ะ